สวัสดีครับพี่เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้ ผมมีปัญหาที่จะมาถามพี่ๆเพื่อนๆอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าใครตอบได้ก็ช่วยคอมเมนต์ บอก ให้ผมรู้ด้วยหน่อยนะครับ คือว่า แต่ที่เห็นเดี๋ยวนะผมจะเกริ่นก่อนที่เห็นพระสามองค์ อันนี้คือที่เห็น เป็นประจำใช่ไหมครับเพราะว่า จะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยเนื้อช็อกโกแลตนี้ก็มีนะ แล้วก็เนื้อ แก่ ผง ว่านยา เนื้อใสๆนี่ก็มีเนาะ นี่ก็มีนะแต่เซียนไม่เล่นก็ช่างเขานะครับ คือผม ก็เห็นเยอะเหมือนกันนี่ คือปกติแล้วพระสมเด็จจะเป็น เนื้อปูนเปลือกหอยใช่ไหม เปลือกหอยเขาก็จะสีลักษณะขาวออกเหลืองๆหน่อยตาม อายุใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นขาวอะไรนะขาวดอกจำปีขาวงาช้างก็ว่าไป ทีนี้ ปัญหาก็คือ พระของผมนี่ ผมก็ได้มานานแล้วล่ะ จะเป็นพระสีเขียวอ่อนๆพี่ๆเคยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดู นี่ สีนี้นะครับพี่ๆแล้วก็เป็น พิมพ์ใหญ่เกียรติ พระรู้ซุ้มเนาะเป็น พิมพ์ หลวงวิจารณ์ เจรไนอีกต่างหาก แล้วก็ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ที่สำคัญ มันมีทองอีกนะ <coughs> ผมก็คิดว่าเป็นทองแท้ด้วยนะเพราะว่า ดูสนิม ทองแท้ก็จะสนิมออก ส้มๆใช่ไหมครับ ถ้าทองเก๊หรือ ทองแดงจะเป็น สนิมเขียวหรือ จะเป็น ประมาณว่าเป็นสีอื่นไปแล้วล่ะ แต่นี่พี่ๆดู แทบจะไม่เห็นสนิมเลยนะ ก็ดูด้านหลังนะ ไม่ดู เนื้อหาความเก่าความแท้ ผมก็ว่า น่าจะทันยุค สมเด็จโตนะแต่ เขาสร้าง ตอนไหนก็ไม่มีประวัติเหมือนกันพี่ๆใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับจะได้ ประดับความรู้ผมเหมือนกันครับที่ทองนะครับ ทองจะเป็น เส้นๆเหมือนเส้นด้ายนะครับ ด้านหลังพี่เห็นไหม เหมือนโอ้โทษครับ เป็นเหมือนเส้นด้าย ที่ ตัด เส้นด้ายที่แบบ ตัดเป็นท่อนเล็กๆมีลักษณะนะมันก็เรียกอะไรทองเส้นด้ายหรือเปล่า เนื้อพระเขียวเขียวใบตองอ่อนประมาณนั้นแหละ แล้วดูพระ มวลสาร นี้ แดงๆนี่น่าจะเป็น แร่ดอกมะขามหรือเปล่า จะดูมวลสารความเก่านะครับ นี่แหละผม ฝาก ทุกท่านช่วย คิดช่วยหน่อย <laughs> บอกผมหน่อย ถ้าใครรู้ก็ไม่ก็ใครมี องค์ความรู้หรือใครค้นหาเจอ นะครับ แต่ว่าผม ถาม ChatGPT นะ บอกว่า เป็นทองแท้ แล้วก็ น่าจะเป็น ยุคร.4ไปปลายร.4เพราะว่าเขาจะมีประวัติ สร้างพระสมเด็จที่มีทอง แท้ๆ มีอยู่เขาว่าอย่างนี้นะแต่ผมก็ไม่เคยได้ยินเนาะ มีอยู่ แล้วก็ ผมก็เลยมาคิดประกอบกันนะเพราะว่า ถ้าสามัญชนคนธรรมดาเขาจะเอาทองใส่ทำไมนะ ถ้าทองก็น่าจะเปรียบเหมือน พระมหากษัตริย์หรือ ผู้ดีผู้มีเงินมีทองนั่นแหละพูดง่าย นะ คงวาระสร้างคง ไม่ได้สร้างเยอะหรอมั้ง ยังไงก็ไม่รู้นะพี่อันนี้ผม ไม่รู้นะผมแต่ว่า อยากให้พี่ๆดูทอง ตรงนี้ตรงนี้เนื้อกระเทาะนี่ผมทำ นี่ตอนนั้นผมทำไงครับผมแหละทำ หลุดมือไง เห็นไหมครับ เส้นตรงกระเทาะนี่ดู เจอแล้วครับเพื่อนๆโอ้นึกว่าจะไม่เจอ นี่ผมไม่ได้ดู หลายเดือนครับ ตรงกระเทาะนี่ผมทำ เขาหักเป็น จะเกือบปีแล้วนะครับ นี่ ทองฝังอยู่ เป็นเส้นๆ ทำ ChatGPT ก็บอกทองเส้นได้นะมันจะไม่รู้เหมือนกันด้วย ทองเส้นได้ก็เส้นได้ ทองเนาะเราสรุป ทีนี้ พี่ๆว่า แท้ทันไหมครับแต่ พี่ๆเห็น ตอนนี้ เป็นเหมือนองค์จริงเลยนะครับผมหามุมให้ไม่เพี้ยนเลยนะครับ นี่คือองค์จริงเป็นลักษณะนี้เลยแบบ 100% นะครับเป๊ะๆ ถ้าแบบ สีมันเพี้ยนนี่มันจะดูไม่รู้เรื่องนะครับจะไม่เป็นความจริง ก็เลยใช้เวลานานหน่อยหามุมหาแสงอยู่ นี่โอ้เนื้อพระ ตรง หน้าองค์พระนี่มี จุดขาวๆนี่ คล้าย มวลสาร ต้องเอากล้องขยายนะ นี่ครับดูทองไปก่อนทอง ผมว่าทองแท้นะเพราะว่าทองแท้จะเป็นสนิมออกส้มๆใช่ไหม ถ้าทองไม่แท้จะออกสนิมแดง สนิมเขียวก็ว่าไป องค์พระสีเขียวนี่เพราะว่า ปกติ แรกๆเขาก็ผมก็คาดว่านะ ก็จะเนื้อ ขาวๆนี่แหละเหมือน นี่แหละเหมือนเขานี่แหละแต่ว่า พระองค์นี้ เขาจะแก่มวลสารแก่มาก แก่มวลสารแก่ พวก สมุนไพรพวกนี้ครับ นี่ผ่าน กาลเวลาใช่ไหม ผ่าน ความชื้นความแห้งการเก็บการ ออกซิไดซ์ อากาศร้อนอากาศเย็นอากาศชื้น สารพัด เขาก็แห้งไปด้วยเขาก็ ยุบ แล้วเขาก็ ส่วนที่ระเหยเป็นน้ำเขาก็ ระเหยออกไป แต่ว่าส่วนที่เป็นใย เพราะว่าพืชผักที่ นี่ตัวเขาใส่เป็นใยเขาย่อมอยู่ในเนื้ออยู่แล้ว ออกที่จะระเหยออกไปได้ก็มีแต่น้ำ นี่ครับ พระองค์นี้เป็นพิมพ์ยุค ผมพูดไปยังไม่รู้ ยุค ปลายครับยุค พิมพ์ออก เกียรติทะลุซุ้ม สุโขทัยนะ สุโขทัยอู่ทอง เกศทะลุ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ไปหน้าออกสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เส้นซุ้มก็ตัดตรงยุคปลายอยู่แล้วนะพี่ ทีนี้เดี๋ยวขอดู พาดูข้างหลังแป๊บนึง ดูขอบข้างก็นี่ครับ เขาเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมชิ้นฟัก นี่ก็ นี่ดูชัดๆ เป็นแร่ดอกมะขามมั้ง แต่ไม่ใช่สนิมแดงหรอก ที่ออกแดงๆก็เป็นมวลสารที่เขาทำปฏิกิริยากันนะที่แน่นอน แต่ทอง ดูทองสิครับ ทองก็ยังเหลืองอร่ามนะครับ เป็นผมก็ไม่ทราบนะว่าแท้ไหม แต่ถ้าทองเหลืองทอง โอ้ ถ้าเป็นทองไม่แท้คงเป็นสนิมสีอื่นละมั้ง ขอบ ลืมขอบ ขอบไม่คมนะ ขอบมีย่นนะครับ ขอบย่น เดี๋ยวผมกะว่าผมจะศึกษาอีกแล้วก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกนะครับ เผื่อเจอประวัติหรือเป็นยุคไหนก็ แล้วถ้าพี่คนไหนมีความรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย ผมไม่ว่านะ ผมคือเจตนาผมก็คือ ผมจะพูดเสมอนะ ผมจะบอกว่าร่วมกันเรียนรู้นะ ผมไม่ใช่ว่าผมเป็นอาจารย์จะมาสอนใครนะ ผมไม่ใช่แบบฟังดีๆนะ ผมไม่ใช่ว่าผมจะมาสอนดูพระ ไม่เคยพูดนะครับ ผมก็ไม่เคยพูดว่าผมขายพระ แต่ผมมีพระ ผมศึกษา คือคนที่ศึกษาพระนะพี่ เขาไม่ได้ซื้อพระแพงนะ ไปถามเซียนก็ได้ ไปถามเซียนเลย เซียนไม่ซื้อพระแพงนะ แต่เขาบอก 10 ล้าน 20 ล้านนั่นคอนเทนต์นะพี่ คอนเทนต์ล้วนๆ ก็สังเกตดู พี่ถูกหวยสัก 100 คูณ 100 เป็นไง ร้องยันวางใช่ไหม ร้องยันสว่าง โอ้ย รู้ 8 บ้าน 10 บ้านรู้หมดแหละ แล้วถ้าสมมุติว่ามีสักคนหนึ่งใน เอาไม่ต้องเนี่ย ในอำเภอเนาะ หมู่บ้านอำเภอก็แล้ว ขายพระได้10 ล้าน ทำไมจะไม่รู้คนโอ้ดังไปโอ้ดังทั้งจังหวัดครับ แล้วขอถามพี่ๆทุกคนว่า เคยไหมล่ะเคยได้ยิน ใครว่า ขายพระให้ ใครก็ช่างล่ะที่เขาซื้อนั่นแหละ ได้ไหมล่ะ10 ล้าน เขียน คอนเทนต์50 ล้าน100 ล้าน แต่ก่อนผมก็เชื่อหรอกผมโอ้แต่ก่อนผมไม่อยากขายหน้าหรอก นั่งเครื่องบินไปเลยแล้วกะว่าโอ้ยนั่งเครื่องบินกลับ โอ้ยไปถึงแล้วโอ้ยโดนหลอกค่าซื้อพระอีกโอ้ยเกือบไม่มีค่ารถทัวร์มา พูดตรงๆเลย แบบโอ้ตาย แต่ถ้าที่จริงแล้วก็ ช่างมันคนเรามันไม่โง่ มันไม่ฉลาดหรอกมันต้องโง่ก่อน มันโง่แล้วค่อยฉลาด แรกใครจะมาดูเป็นพระสมเด็จเนาะ นี่ผมก็มีกล้องขยายด้วยแหละเป็นตัวช่วย เดี๋ยวผมให้ดูกล้องผมนะจะดูนี่แหละ นี่ กล้องขยายก็ เดี๋ยว ก็เป็นกล้องไมโครสโคปเนี่ยนะ นี่ก็อยู่ด้วยกันนะ นี่เป็นแพ็กเกจมาเลย ก็เวลานั้นก็จะได้ ขยายให้ ท่านได้ดูแบบ ชัดเจนไงก็ ไม่ใช่ ไม่รู้ใครล่ะ พระเขากลัว เขากลัวกล้อง 1000x นะพระบางคนกลัวกล้อง 1000x นะขยายไม่ได้นะเขากลัว ใครก็ไม่รู้ ก็คิดดูเอง แต่ของผมนะโอ้ผมวิ่งใส่กล้องเดียวแล้วผม ถ้าไม่ใส่กล้องถ้าไม่ขยายเราจะเห็นได้ไงหรอก แต่ว่า คือ อาจจะเป็นเพราะว่า จริงๆนะคือเราบริสุทธิ์ใจพี่ๆลองนึกดูนะ แล้วจะไปกลัวอะไรใช่ไหม แต่คนที่เขาไม่อยาก เข้ากล้อง 1000x คืออะไร ที่เป็น ไปนึกเป็นการบ้านดูนะถ้าใคร คิดตามผมก็แล้วแต่ผมคิดอย่างนี้มานานแล้วแต่ก่อนผม ก็เชื่อหมดแหละโอ้ย ผมบอกเขาหมู่บ้านเลยโอ้ยกูมีพระสมเด็จโอ้ยกูรวยแน่5 ล้าน10 ล้าน โอ้ ตอนนี้นะ มันก็จะได้อยู่หรอกแต่ ไอ้สักสมมติว่า5 ล้านบาท10 องค์มั้ง เพราะว่าเราไม่ใช่คนขายพระด้วยเราไม่ใช่คน ไปกดราคาก็โอ้ย คือ สมเด็จโตเจตนาท่าน สร้างมาก็ให้สืบทอด พระศาสนาใช่ไหมให้อยู่ครบ 5,000 ปี ตอนนี้เพิ่ง 2,500 ปีแล้วทีนี้มันมี คนบิดเบือน พระสร้างเยอะว่าสร้างน้อยเพราะว่าทำไมสร้างน้อยถึงให้สร้างน้อย ถ้าน้อย demand supply demand ความต้องการ ต้องการเยอะของน้อย มันก็แพง ใช่ไหมครับคิดง่ายๆนะที่ นี้ก็ เตือนสติกันแหละ ช่วงนี้ก็ยังมีอาจารย์หนึ่งเนาะก็ กำลัง อะไรนะเหรียญหล่อเหรียญหล่อ แต่ผม บอกคำเดียวผมสายวิทยาศาสตร์ ผมไม่ใช่สาย ถ้าเซียนพระนะห้ามต้มห้ามต้มห้ามเอาขมิ้นไปถูไปทา ห้าม ใช่ไหม เซียนพระเขาจะห้ามต้มห้าม เอาขมิ้น ลืมละห้ามหลายๆอย่างแต่ผมนี่นะนี่ พระสมเด็จแรกๆออกผมได้มาก็แบบ โอ้ยมันออกจากกูแหละแต่ไม่มีตาปั๊มนะครับ ลักษณะ ด้านหลังแต่ที่กูเยอะกว่านี้แต่ก่อน นี่ปวกไปทำรังปวกหรือมดนี่เห็นไหม แข็งนะผมแช่น้ำเคยแช่แล้วนะ แช่3 เดือนยังอยู่เหมือนเดิม แล้วนี่ ดู พระเกศดูพระเศียร นี่เขาจะปูดออกมาจากเนื้อ เขาเป็นงี้นะ ไม่ใช่ผมไม่อยากเอาออกนะ ผมเอาวิกซอนะนี่ล้างเกล็ดน้ำ เชื่อไหมครับ ถ้าพระไม่แท้เป็นไงครับพี่ เปื่อยแน่มือผมนี่โอ้ยโดนนิดเดียวแสบแสบแบบ แสบแสบเหมือนทิงเจอเลยผมไม่เคยโดนหรอกไอ้วิกซอผมก็ไม่เคยให้มันโดนตัวเลยนะ เอามาล้าง แต่องค์ นี้เกศบัวตูมสังกติเกศบัวตูม ก็ว่าจะล้างนิดเดียวแหละแต่ทีนี้ก็ พอ ว่าจะไม่ล้างเยอะเลย ดูเนื้อเขา วันหลังค่อยดูกัน มีด้านหลังผมก็ไม่ได้ล้าง กะว่าจะไม่ล้างหรอกแต่ น้ำวิกซอเขาซึมๆไปก็ มีเปื่อยมีที่ปลูกเขาก็เปื่อยออก ก็เป็นธรรมดาแต่ แต่เนื้อพระนี่ผมล้างเกล็ดน้ำสาบานผมล้างอยู่ที่วัดกับหลวงตาเลย สาบานให้ตายต่อหน้าไฟต่อหน้า ผมไม่ใช่เซียนพระที่จะขายพระเนาะ ผมไม่โกหกหรอก โกหกทำไมเพราะว่า ก็ยังเห็นอยู่ นะที่ นี่ ตรงนี้ผมเอาอะไรเคาะ มันจะดังปุ๊บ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 คล้ายๆเป็นโพรง ผม เคาะแบบเบาๆนะเคาะแล้ว แต่ เสียนเขานี่จะ ปกติพระก็เสียนแหลมเนาะ พระที่ไหนจะเป็นเสียนแบบใส่ดอกคล้ายๆดอกกุหลาบ นี่ปกติแต่ ที่เป็นงี้ก็เพราะว่าแน่นอนแหละเขาอยู่ในกุนะครับ นู่นเหลืองๆนี่อะไรนะมวลสารไอ้ว่านพวกน้ำ ที่ ท่านเอาใส่แหละแล้วก็ นี่ออกมา นี่แต่ก่อนหน้าอกพระที่ผมล้างใหม่ๆหน้าอกพระจะขาว ขาวแบบ ล้างเรื่อยขาวออกขาวอมชมพู ทำไมถึงล้าง เพราะว่า ผมเล่นพระใหม่ๆผมก็ไม่รู้เขาก็อยากรู้ว่า เนื้อพระวัดระฆังกับ บางขุนพรหมนี่ เพราะว่าเนื้อไม่เหมือนกันเราก็อยากรู้เนาะว่าไม่เหมือนกันยังไง จะออกเนื้อนี่จะออกลักษณะออก อมชมพูนิดนึงใช่ไหม ขาวอมชมพูแต่ไม่ค่อยเห็นมวลสาร เห็นแต่ เม็ดดำๆเม็ดคุ้มกอนี่ ไม่ค่อยมีมั้งผมก็ลืมไปแล้วล่ะ เดี๋ยว ยังไงก็ ขอฝาก พี่ช่วย สืบประวัติองค์นี้ด้วยนะครับ ใครนี่ก็คอมเมนต์มาบอกกัน ศึกษาไปด้วยกันแหละ นี่เพราะว่า ถ้า ตาม ผมคิดนะ ผมว่า น่าจะเป็น ร.5ขึ้นครองราชย์หรือเปล่าหรือ ประมาณวาระแห่งชาติละมั้ง ผมก็เดาเอานะ เส้นซุ้มมีเส้นขีดๆด้วยนะพี่ เห็นไหม ประมาณ ขีด เดี๋ยว ฐานเปล่า โอ้ นอกเส้นซุ้มแล้วโอ้ย ผม ตาไม่ค่อยดี เอาคลิปนี้ขอร่วมฝากคำถามไว้แค่นี้นะครับ ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ได้คำตอบยังไง เดี๋ยวผมมาเอาองค์นี้มาเคลียร์ให้ชัดๆให้ดูอีกนะครับ แล้วก็ขอคำตอบจากพี่ๆด้วยนะครับ นี่คือสีจริงๆ ท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ